สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณสุวีสาอุรหัสศูนย์หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวฟริดาโตะเสมอรหัสศูนย์ศูนย์สี่
Wow.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววาริตราหนึ่งรหัสศูนย์ศูนย์ห้าค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอิรฟานเดนรหัสศูนย์สองสองครับ
Oh my god.
ครับผม ผมชื่อนายอายุปัจจุสามเมครับผม รหัสสี่ศูนย์สี่ห้าสามศูนย์หนึ่งหกครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับ สวัสดีครับอ่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในอ่าศูนย์เรียนรู้นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติมาจากนะฮะท่านวิทยากรของเรานะครับ ก็เดี๋ยวเป็นมายังไง เดี๋ยวเรามาถามวิทยากรกันเลยนะครับอ่าอยากให้แนะนำตัวนิดหนึ่งครับผมว่า ชื่ออะไรยังไงบ้างครับ
ครับอ่าผมนายดอลลอสตบานะครับ ประธานศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพสินค้าเกษตรของจังหวัดยะลานะครับ เป็นรองประธานเขตห้าสงขลา
อืม
นะครับ
สถานที่
นะครับ
อ่า
ก็อ่าสถานที่ตั้งอยู่หมู่แปดตำบลบาโระอำเภอยะหา จังหวัดยะลานะครับ
อืม
ครับผม
อยาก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 ทราบว่าอ่าอายะเนี่ยเริ่มต้นยังไงครับถึงจะได้แบบมีแบบนี้มาแบบเริ่มต้นมาด้วยแนวคิดในรูปแบบไหนทำไมถึงอยากจะทำแบบนี้อะครับผม
ครับความเป็นมาอ่าแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีศูนย์การเรียนรู้นะครับ ผมตอนนั้นผมได้เป็นอ่า สพิอ่าสมาชิกอบตนะครับ เลยโดยโดยได้ศึกษาดูงาน ทั่วประเทศภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ ก็กลับมาคิดจะเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
อ๋อ
ในชุมชนให้อ่าคนในชุมชนได้เรียนรู้นะครับ ก็มี หลากหลายที่ทำอยู่นะครับอ่ามี มีสละอินโดหลักๆที่เด่นนะครับสละอินโดแล้วก็มี
อืม
อ่าทุเรียนสามขาที่ทำธุรกิจอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็มี
อืม
ลำไยกิตตันนะครับ เป็นพืชเศรษฐกิจที่มาใหม่มาแรงด้วยครับผม
อืม
และก็ พอ อ่ามีกำลังใจที่จะเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ ก็อยากให้ เกษตรกรนะครับที่จะมาศึกษาดูงานเรียนรู้ที่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านบาโยนะครับ ถ้าชื่อเต็มๆเขาเรียกว่าบ้านบาโยครับผม
นะครับเมื่อกี้ก็เราก็ได้ฟังนะครับว่ามันมีสิ่งมีอ่า ผลผลิตที่หลากหลายนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่า ทุเรียนสามขามันเป็นยังไงมันจะมีขาจริงๆหรือเปล่าอ่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เชิญ เรามาสะดุดตาเจอกับไอ้นี่ครับ ไม่รู้ว่าคืออะไร เดี๋ยวจะลองถามลุงเขานะครับ ไม่ทราบว่าอายะมันคืออะไรแล้วนะ
อันนี้ก็เป็นตัวเชนรงค์นะครับ
อืม
ก็สละอินโดเนี่ยแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนนี้เราต้องผสมเกสรนะครับผมก็เลยคิดว่าเอามาเลี้ยงเชนรงค์มา มาช่วยผสมเกสรช่วยเป็นอีกแรงหนึ่งสำหรับเราไม่มีเวลาที่ดูแลสละเนี่ย เดี๋ยว อีกไม่นานนักข่าวจะมาทำข่าวรอให้ทำแปลงเสร็จเพราะว่า มันไม่ไม่ต้องผสมแล้ว ใช้ตัวเชนรงค์อยู่ในแปลงเนี้ย
อ๋อ
ยังมีหลาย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 ท่อนที่เลี้ยงอยู่ครับ
อ๋อคือว่าเราให้ผึ้งชันโรงเนี่ยนะครับ มาช่วย
ไปผสมเกสร
ผสมเกสรให้
ครับ
จะได้ไม่ต้องมาเปลืองแรงติดต่อ
อ่าใช่ใช่
เราโอเค
ใช่ครับ
โอเค
แล้ว ครับอ่าอันนี้เป็นแปลงสละอินโดนะครับที่ผมขายสละออนไลน์ส่งให้ลูกค้านะครับเนี่ยเป็นแปลงสละมีประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะครับแต่ช่วงนี้กำลัง อ่าไม่ไม่มีเลยนะครับผลผลิตไม่มีเลย หมดประมาณเดือนกว่าแล้วครับผม อ่ามามาเสียบ อ่า แดงจักรพรรดิ เนี่ยนี่นี่
อ๋อ
แดงจักรพรรดินะ แล้วก็อันนี้ก็ต้นอื่นแล้วก็มามา
เพิ่มขา
ให้ให้ให้โยผสม ให้มันแข็งแรงหน่อย
อ๋อ
นี่แดงจักรพรรดิสีเหลืองอ่าสีแดง
อืมภูมิปัญญาชาวบ้านครับผม
อ่า ไป
ครับ
อันนี้เวลาเวลาเราอ่าไม่มีตังค์ให้อาหารปลาเราจะใช้แหนแดง แหนแดงเนี่ยเขามีโปรตีนเยอะ สำหรับปลาปลามันชอบมากเลย นี่แหนแดง
อืม
เวลาเราเอามาหมด นี่อายุจะทำอ่าตัวหนึ่งนี่ห้าคนคนละร้อยยี่
อืม
ก็กำไรเยอะเลย
หกร้อย
อืม
ร้อยบาท
ติดต่อสมมติว่าติดต่อทอดขมิ้น
อืม
ป่านี้หรือว่าตัวหนึ่งหรือว่าทำอ่าได้หลากหลายเลย
อืม อืม ก็คือทำเป็นเมนูแบบนั้น
ครับเมนูเมนู
อ๋อถ้าเป็นแบบขายส่งแบบนี้เขา
ไม่ไม่เคยขาย
อืม
นี่ว่าจะแย่แย่ไปขีดหรือว่าหนึ่งกิโล แต่ไอตัวนั้นตัวที่เห็นเห็นอยู่เมื่อกี้ก็เป็นพ่อพันธุ์
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นอ่า อ่าห้อง เรียนเกี่ยวกับบัญชีครัวเรือนนะครับเวลาเกษตรกรมาที่นี่เขาจะเรียนรู้ห้องนี้นะครับเนี่ยรายรับรายจ่ายโอเค
นี่เอาไว้ทำอะไรอ่ะยะนี่
อันนี้ก็คือโซลาร์เซลล์นะครับคือเราใช้ไฟฟ้าใช้อันนี้มันประหยัดนะครับเราไม่ได้จ่ายพลังงานแสงอาทิตย์เวลาสูบน้ำ ต้นทุเรียนอะไรหลังข้อหัวอะไรก็ใช้นี่หมดเลยนะครับอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์นะครับได้อ่าโครงการของอ่ากองกองทุนสวนยางให้
อันนี้เอาไว้เลี้ยงเลี้ยงวัววัวอะไรครับที่นี่เขาเลี้ยงกันครับ
วัวขุนครับ
วัวขุน
อ่าเพราะว่า ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ละปีเขามีหัวรายโยนะครับเลยก็มามาขุมพอมาขุมก็พอถึงเวลาเราก็ขายนะครับ
อ่า
ใกล้กับรายโยแล้วก็ซื้อมาใส่อีกเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ประมาณ ห้าตัวนะครับก็ขายไปแล้วรายโยที่ที่ผ่านมา
ขายในช่วงขายในช่วงเทศกาลใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เทศกาลรายโยคือเราเราเลี้ยงไม่ไม่นานเราจะ ขายเลย
อืมแบบเป็นเป็นการพักแล้วก็คุณให้ให้อ้วนแล้วก็ขาย
ครับคุณให้อ้วนแล้วก็ขาย
อืม
ก็เราเราเรามีแปลงหญ้าเราก็จะจะมีอ่านีเปียปาดช่องนะ นี่ถึง
อ๋อ
ถึงเวลาตัดแต่แรกฝั่งนี้ประมาณสวยเลยตัดหมดแล้ว ตัดแล้วก็เราไปใส่เครื่อง เลี้ยงมันไม่ใช่เป็นธุรกิจเลี้ยง เอาใจตัวเองให้มีความสุข
อ๋อ
เวลาเรา อ่าไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเราก็มาอยู่กับโยให้หญ้าให้อะไรทุกวัน
อ๋อ
ไม่มีรายได้กับโยเลย แค่เป็นเอาเอาใส่ใจเอาให้มีความสุขเรานั่นเอง
อ๋อ อืม อันนี้เป็นกวาง